ครับสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับวันนี้ช่วงบ่ายของวันเสาร์ ที่ 28 มิถุนายน 2568 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปผลมวยของช่อง 3 อ้อมน้อย พร้อมกับพูดจาหลังเกมนะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้วขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ @py24 ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับท่านหรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ID ไลน์ KIGK9955 ย้ำ KIGK 9955 ทักทายมาได้นะครับภาคสดๆจากขอบเวทีทุกช่องเสาร์อาทิตย์แต่ว่าต่อไปนี้เดือนกรกฎาคม จะไม่พากช่อง 8 วันอาทิตย์จะไม่พากนะครับแต่ไม่ต้องตกใจผมพิมพ์ให้บรรยากาศให้ถึงจะไม่พากแต่ผมพิมพ์ให้นะครับนะ บรรยากาศราคาแน่นอนส่วนลายพิมพ์จังแนบกินกล่อม200 บาทเกินคุ้มไปดูขาใหญ่บรรยากาศตัวเงินในลายพิมพ์ครับนะ แล้ววันธรรมดาผมก็พิมพ์ให้คร่าวๆครับวันธรรมดานี้ก็พอได้เล็มพอได้กล่อมอยู่นะครับนะเอาตรงๆผมเป็นคนตรงประเด็นถ้าผมไม่ติดธุระผมพิมพ์ให้แน่นอนครับวันธรรมดาในกลุ่มพิมพ์ ทุกกลุ่มนะครับผมแชร์ให้หมด ก็ตั้งมาจากกลุ่มพิมพ์แหละวันธรรมดา หากรักผม เมตตาผมศรัทธานักวิจารณ์ชาวดินขวัญ ส.บุญตาก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับกลุ่มลายเสียง300กลุ่มลายพิมพ์ระเบิดระเบ้อแน่นอน200 บาทวันธรรมดาก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับไปกันครับ ต้องบอกว่า ไม่แข็งโป๊กครับช่อง3กราบขออภัยแต่วันนี้โดยรวมต้องมีเงินเข้าบ้านใครจะไปคิดว่าน้ำเงินจะชนะ4ตัวนะครับนะน้ำเงินชนะ4ตัวเลยนะครับมวยวันนี้คนที่กล้าชี้น้ำเงิน4ตัวแสดงว่าเก่งก็อาจจะเก่งอยู่บวกเฮงเข้าไปนะครับชัดเจนครับนะ คู่ที่1จักริดเกียรติฟูเฟื่องพบกับพันเอกพีเคสัญชัยมวยไทยยิม เลทเปิดแดง 3-2 ก่อนต่อยมันต่อ 5-3 ไอ้จักริด ขึ้นมาต่อแดง 3-2 ให้เล่นเลยครับเล่นแดงจักริด 3-2 เลยในกลุ่มพิมพ์ชัด กลางยกแดงไป 5-3 ปลายยกเหลือ 3-2 หมดยกแรกแดงต่อ 7-4 จักริดนะครับ นั่งให้น้ำไล่ต่อแดง 2-1 ขึ้นยก 2 แดงต่อ 5-2 กลางยกเหลือ 2-1 สาดสู้กันเลยนะครับนะ ปลายยกแดง 7-4 หมด 2 ยกแดงต่อ 3-2 จักริด นั่งให้น้ำไล่ต่อแดง 7-4 บรรยากาศก็ถือว่าดีนะครับนะ มีการฉีดยาน้ำเงิน 50,000 บาทให้พันเอก ขึ้นยก 3 แดง 7-4 ครับไอ้จักริดกลางยกเหลือ 3-2 ไหลลองยันกันเลยครับเนี่ย ราคายันนี้เราก็ให้ใส่จักริดอีกนะครับในกลุ่มพิมพ์ชัดเจนครับพิมพ์ชัดตอนยันเนี่ยค่อยต่อใหม่ 5-4 ปลายยกยันกันค่อยต่อ 7-4 ไหลยาวแดงต่อ 3-1 ไอ้จักริดแต่งตัวทำไม เอาเงินครับ มันใหญ่ฟัดใหญ่นะหน้าเสือ แล้วก็น้ำเงินไปล้มทับระฆังพอดีเลยไอ้พันเอกล้มทับระฆังพอดี แต่หมดยกจริงๆหมด3ยกแดงต่อ 5-2 มันใหญ่ฟัดใหญ่จริงๆมวยถ้าบรรยากาศไม่ใหญ่ฟัดใหญ่ล้มทับระฆังลูกนี้จาก 3-1 มันต้องไป 5-1 นะมันไหลลองเหลือ 5-2 ชัดครับนะ ขึ้นนั่งให้น้ำไหลรองน้ำเงินกันนะครับพันเอกไหลรองเหลือ 7-4 นะครับขึ้นยก4น้ำเงินแดงต่อ 7-4 ไอ้จักริด กลางยกไป 2-1 ใหม่ครับสักพักไหลรองยันกันข้ามน้ำเงินพันเอก 3-2 สักพักยันกันอีกรอบปลายยกน้ำเงิน 7-4 ไอ้พันเอก เจ้าถิ่นเจ้าที่มาเองครับทีเนี้ยพิมพ์ชัดในกลุ่มพิมพ์เจ้าถิ่น เล่นน้ำเงินชัดเจนครับจาก 7-4 เขาไหลต่อรวดเดียวไป 6-1 เลยนะครับ หมด4ยกน้ำเงินต่อ 5-1 นั่งให้น้ำเจ้าถิ่นมาขนาดนี้ไม่อยู่ครับเขาไล่ต่อตะพึดตะพือไป 15-1 กลุ่มพิมพ์ชัดมากครับนะ ยก5น้ำเงินไป 11 ครับเหลือไหลรองนี่11ปล่อยตัวไป 21ไหลยาว40แพงครับ แพงน้ำเงินไปล้มไหลรองเหลือ41ครับน้ำเงินล้มอีกทีหนึ่งราคาเจ้าถิ่นไม่ให้ข้ามแล้วครับจะล้มสักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ครบยกเป็นเจ้าพันเอกพลิกชนะ ขาดท้ายๆนะครับนะ อยู่ใครก็รับตังค์กันไปครับคู่นี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่แข็งโป๊กต้องกราบขออภัยจากใจครับแม่ น้ำเงินชนะ4ตัวเลยมวยนะครับไปคู่ที่2ครับ ดาวแดงเอ็ดดี้มวยไทยพบกับกล้านรงค์พันพินิจ เลทเปิดน้ำเงิน 5-4 ไอ้กล้านรงค์ก่อนต่อย 11-8 ขึ้นมาน้ำเงินต่อ 2-1 คู่2บอกใจเย็นๆก่อนในกลุ่มลายพิมพ์ชัด รอจังหวะมันแพง กลางยก 5-2 หมดยกแรก 5-2 ก็ต้องนั่งนิ่งก่อน ยก2ต่อ 2-1 ปล่อยตัวไป 7-4 กลางยก2ไหลลองน้ำเงินต่อ 3-2 อันนี้ให้เล่นแล้วครับให้เล่นกล้านรงค์ในราคา 3-2 กลุ่มพิมพ์ชัด ปลายยกก็น้ำเงินต่อ 3-2 อยู่ครับกล้านรงค์ไหลลองเล่นยันกันนะครับหมด2ยกยันกันมีแดงน้ำเงินนะครับนะก็ให้เล่นน้ำเงินอีกนะครับในกลุ่มพิมพ์ชัดนะครับ นะไม่มีเวลาจะมาอวยตัวเองอ่ะมันไม่ใช่นิสัยผมนะครับไม่ใช่สไตล์ผม นะครับ เล่นยังไงก็ได้ให้ได้เงินไม่ต้องโอ้10 0 8 0ไม่สนใจครับ ฟังผมวิจารณ์เราได้เงินก็พอ ไม่เอาสวยหรูครับนะแบบนั้นถ้าทรงนั้นถ้าแพ้จะเงียบเงียบหน่อยนะถ้าชนะก็จะ เอาไปลงตรงนั้นลงตรงนี้ผมก็เคยเห็นก็ความสุขใครความสุขมันครับแต่ไม่ใช่ผมครับทรงนั้น ยันกันครับนั่งให้น้ำมาต่อน้ำเงินก้านลงใหม่ 11-8 กลางยก 5-4 ปล่อยตัวยันกันอีกข้ามมาแดง 5-4 นะครับไหลไปแดง 5-3 เลย ปลายยกไหลยาวไอ้ดาวแดงต่อ 4-1 เนี่ย จาก 4-1 ไหลลองแล้ว 2-1 ครับไหลลองเรื่อยเหลือ 3-2 หมด3ยกจริงๆแดงต่อ 7-4 จาก 4-1 นะครับสู้กันมากคู่นี้ นั่งให้น้ำไหลลองไหลลองยันกันเลยครับนะ อาการแดงมันก็ไม่ค่อยดีแต่ว่าเจ้าถิ่น ตอนยันกันเจ้าถิ่นเขาเข้าแดงไอ้ดาวแดงนะครับเจ้าถิ่นเล่นแดงพิมพ์ชัดในกลุ่มครับต่อ 5-4 เลย <coughs> ขึ้นยก4ก็ยันกันครับปล่อยตัวไปแดง 3-2 <coughs> กลางยกข้ามน้ำเงิน 4-1 ครับบอกให้แต่งตัวนะที่เราเล่นน้ำเงินตั้งแต่ช็อตแรกตอน 3-2 แล้วก็ตอนยันเพราะว่าเจ้าถิ่นเขาค้ำแดงก็น่ากลัวเขาพิมพ์ชัดครับน้ำเงินต่อ 4-1 เนี่ย 5-1 เนี่ยแต่งตัวเถอะ อย่าไปรอผลแพ้ชนะสักพักยันกันเลยเนี่ยเห็นไหม แล้วค่อยต่อน้ำเงินใหม่ น้ำเงินมันแตกครับนะน้ำเงินล้มข้ามแดง 3-2 เห็นไหม ข้ามแดง 3-2 หมดสี่ยกแดงกลับมาต่อ 3-2 ไอ้ดาวแดงนั่นน่ะ นั่งให้น้ำไหลลองนะครับเหลือ 3-2 ยก 5 ยันกันปล่อยตัวแดงไปล้มต่อน้ำเงิน 5-1 กลางยกไหลลองใหม่เหลือ 2-1 ค่อยต่อ 5-1 เต้นต่อ 10-1 ครบยกชูน้ำเงินเจ้ากล้านรงค์พันพินิจชนะไปนะครับพลิกไปมาสนุกครับนะ อยู่ใครก็เป็นเงินแหละคู่นี้ไอ้คู่2เนี่ยอยู่ไหนก็เป็นเงินหมดนะครับคู่ที่3เลยชิงแชมป์ตะลุมพุกสอสศิวัฒน์พบกับฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาว เลทเปิดเสมอน้ำเงินก่อนต่อยมันต่อ19ไอ้ฉลามทองน้ำเงิน ขึ้นมาก็ยันครับมีแดงน้ำเงินแหละคู่นี้บอกว่าใครแต่งตัวไวแต่งตัวได้ตามที่วิจารณ์เมื่อเช้าให้ลองแดงมา ใครแต่งตัวไม่ได้รอจังหวะก่อนนะพิมพ์ชัดครับในกลุ่มพิมพ์ กลางยกน้ำเงิน 3-2 หมดยกแรกน้ำเงินฉลามทอง 5-3 นั่งให้น้ำไหล 7-4 ครับบรรยากาศดีนะครับช็อตแรกเนี่ย ไปอ่านเอาครับใครเล่นบ้างน้ำเงินนะในกลุ่มพิมพ์ผมระเบิดระเบ้อท่านชอบชื่อไหนสายใดเสียงไหนสามนามใดใส่มันเลย ขึ้นยก2น้ำเงิน 2-1 ครับ กลางยกน้ำเงิน 3-1 ไอ้ฉลามทองไหลไป 5-1 สักพักไหลลองแล้ว 2-1 หมด2ยกจริงๆน้ำเงินฉลามทองต่อ 5-2 ขึ้นยก3น้ำเงินต่อ 3-1 ครับกลางยกไป 5-1 น้ำเงินล้มไหลลองเหลือ 3-1 ปลายยก 8-1 แต่ว่าก็มีไหลลองเหลือ 3-1 นะครับหมด3ยกน้ำเงินต่อ 4-1 ฉลามทองทำได้ดีกว่านะมวยทำได้ดีกว่าเยอะราคาไปแค่นี้นะครับ แล้วความน่ากลัวมันจะ อยู่ที่ยก5อีกคู่นี้รอฟัง นั่งให้น้ำไล่ต่อน้ำเงินฉลามทอง 6-1 มันดีกว่าครับชัดกว่าชัดเจนเลย ขึ้นยก4 6-1 ปล่อยตัว 8-1 กลางยกเหลือ 5-1 ราคาไม่ค่อยไปนะครับ ค่อยไปต่อใหม่น้ำเงิน 10-1 ฉลามทอง น้ำเงินไปล้มเท่านั้นแหละเขารออยู่ไหลลองเลยลองเหลือ 3-1 น้ำเงินต่อ ค่อยไปตั้งต่อใหม่ 6-1 ปลายยกไหลลองอีกทีเหลือ 2-1 หมด4ยกยันกันเลยอ่ะมวยอ่ะเนี่ยจังหวะหมด4ยกยันกันใช่ไหมครับในกลุ่มพิมพ์ระเบิดระเบ้อเล่นน้ำเงินมาเล่นมันมา สู้กันยากแล้วมวยอ่ะพิมพ์ชัดครับเพราะว่ามันใหญ่ด้วยเป็นมวยกว่า อย่างที่บอกครับปลายๆมันกินน้ำเงินไม่ได้หรอกถ้าต้นๆต่อยน้ำเงินไม่หล่นนั่นน่ะ ช็อตยันกันนี่ให้เล่นน้ำเงินมาครับใส่มันเข้ามาไอ้คนที่รองแดงไว้ก็ต้องโดดมาน้ำเงินแล้วครับนะ ทีนี้นั่งให้น้ำต่อน้ำเงิน 2-1 ไหลไป 5-1 เลยเนี่ย ดูดีกว่าเยอะขึ้นยก5น้ำเงิน 5-1 ครับฉลามทองปล่อยตัว 8-1 กลางยก 41 แพงครับแพงเลย ทีนี้ ปลายยกไหลลองแปลกๆเหลือ 11 ตอนมวยเต้นไหลลองไหลลองเหลือ 5-1 นะครับจากมวยแพงๆนะไหลลองแดงนะ ค่อยไปตั้งต่อ 21 หมด 5 ยกแม่งต่อน้ำเงิน 21 ไอ้ฉลามทองหุ้ยมวยแพ้เยอะนะเนี่ย รวมคะแนนครับช่วงรวมคะแนนไหลลองตะพึดตะพือเหลือน้ำเงิน ต่อ 2-1 ปาดโทมันจะเอาให้ได้ครบยกชุดรวมคะแนนเสร็จแล้วชูน้ำเงินฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวเป็นแชมป์ไปแบบ2-1 เสียงคนด่า คนแก่ที่บ้านคนให้แดงชนะเกี่ยวกล่าวทั้งเวทีพูดภาษาบ้านเขาด่าแม่หมดเลย มวย ตัวให้แดงชนะเขาบอกให้สอบมันหน่อย มันแปลก มีใครจะกล้าไหลลองหรือมวยแพงๆอ่ะไหลลองมาตอนเต้นบทยกอ่ะเหลือ 2-1 อ่ะ ถ้ามันไม่มีอะไรใครจะเอากล้าเอาเงินหลายแสนขนาดนั้นไปทิ้งอ่ะมวยมันดูแพ้ นะครับ นี่ไงวงการมวยแต่ก็ตามเขาไปเอาเงินแหละตัวไหนที่มันย่ำแย่อยู่แก้ไขครับแก้ไขแก้ไข โอ้มันให้แดงชนะได้ยังไงอันนี้พูดแบบเป็นกลางตรงๆครับผมดูแพ้เขา ไปคู่ที่4ก้องเมืองไทยสิทธิ์กำนันจีรวัตร พบกับยอดขุนทัพ GND พัทลุงคู่นี้เขาตกลงกันว่าเปลี่ยนใหม่ต่อย3ยกตัดสินเพราะเวลาจะไม่พอเขาต่อย3ยกตัดสินไอ้คู่ที่4เข้าทางครับ เพราะอะไรมันจะแพ้ได้ไงไอ้ยอดขุนทัพต้นๆน่ะวิจารณ์ไว้ชัดอ่ะมันเก๋าอ่ะ มันฝีมือมวยดีอ่ะเป็นมวยกว่า มวยเขาจะชนะมันต้องไปปลายนู่นก็ต้องเล่นไงครับคู่4ถ้าตัดสิน3ยกเขาประกาศก่อน ขึ้นมานี่ เขาก็ร้องเสมอเงินแหละพอจังหวะมี แดงล้มต่อ 7-4 เลยครับ แล้วก็ไล่ต่อแข่งกันไป 2-1 ก็ให้เล่นน้ำเงินเลยครับให้เล่นน้ำเงินเลยมันจะแพ้ได้ไงมวย3ยกตัดสินเก๋ากว่าเป็นมวยกว่า มันไม่หมดแรงหรอก กลางยกไป 4-1 ปลายยก 10-1 หมดยกแรกต่อ 8-1 น้ำเงินยอดขุนทัพ นั่งให้น้ำไหลรองน่ากลัวมากนะครับกับพุทธพือไหลรองเหลือ 3-1 ขึ้นยก2น้ำเงิน 3-1 ยอดขุนทัพปล่อยตัวเหลือ 2-1 กลางยกไปใหม่ 5-1 ไหลรองยาวไหลต่อยาว 21 น้ำเงินไปล้มไหลรองเหลือ 15 ปลายยก 30 หมด2ยกน้ำเงินต่อแพงไอ้ยอดขุนทัพดีกว่าอยู่แล้ว ขึ้นยก3น้ำเงินแพงๆครับแพงอยู่ตั้งนานตั้งนาน นู่นกลางยกไหลรองไหลรองแล้ว 11 ปลายยกยันกันเลยมวยโอ้โหแต่ว่าน้ำเงินก็ดูยุบนะถ้าต่อย5ยกนี่เสร็จแดงนะครับมวยคู่นี้ ยันกันเลยครับหมด3ยกแม้งก็มีแดงน้ำเงินแล้วก็ชูน้ำเงินยอดขุนทัพ JND พัทลุงไปคู่นี้ก็ต้องบอกว่า สบาย มวย3ยกตัดสินอย่างนี้มวยฝีมือดีเก๋ากว่าอย่างนี้ มันต้องเล่นครับชัดเจนครับวันนี้โดยรวมมีเงินเข้าครอบครัวแน่นอนครับแต่ว่ามวยแข็งโป๊กมันแพ้ ใครก็ไม่รู้ว่ามันจะน้ำเงิน4ตัวขนาดนั้นนะครับแพ้ยอมรับนำไปแก้ไขชนะก็จะเฉยๆไม่ใช่นิสัยผม ที่จะเอามาพูดว่า เอาไปโชว์ตรงนั้นตรงนี้นะครับนะ เวลาแพ้ก็จะเงียบๆหน่อยถ้าทรงนั้นเวลาชนะก็จะเอาไปโชว์หน่อยแต่ไม่ใช่ผมครับ ทำยังไงก็ได้ที่ผมวิจารณ์แล้วนำพาท่านที่มาฟังผมไปเอาเงินเข้าครอบครัวได้ผมไม่สนใจว่าจะแพ้เท่าไหร่ชนะเท่าไหร่ขอให้มีเงินนะครับ น้ำเงินชนะ4ตัวเลยวันนี้นะครับผมชี้มวยแดงน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินนะครับ คู่ที่1จากกฤษเกียรติฟูเฟื่อง พลิกแพ้ให้กับพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ขาดท้ายๆอยู่ใครก็น่าจะเป็นเงินครับนะมวยคู่นี้ถ้าไม่โลภมากจะเป็นแน่ๆ ไม่แข็งโป๊กต้องกราบขออภัยนะครับ คู่ที่2ดาวแดงเอ็นนี่มวยไทยพลิกไปมาสนุกไอ้นี่อยู่ใครยิ่งเป็นเงินใหญ่จังแนบกว่าเก่า แพ้กับก้านรงค์พันพินิจชูใครก็รวยคู่ที่3ตะลุมพุกสศศิวัฒน์ แพ้ ขาดท่อนเลยเรื่องอาวุธมวยราคาโคตรจะเสียวเลย ให้กับฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวเป็นแชมป์ไป2-1เสียงแบบเขาโหดฮาด่ากรรมการตัวที่มันให้แดงตะลุมพุกชนะด้วยนะครับนะมันค้านสายตาเยอะนะอย่าหาทำนะ ดีเขาโหฮาด่าใช่ เอาไปเอามาหนักๆเข้ามันหน้ามันอาจจะตบกระบาลเอานะครับชัดเจนครับแก้ไขครับท่านที่พูดเนี่ยให้แก้ไขผมไม่มีอคติกับท่านหรอกนะครับผมเป็นนักวิจารณ์ นะครับไม่มีอคติกับใครทั้งนั้นผมพูดประจำแต่ผมจะพูดความจริง ด่ากระมองมันก็ด่าจริงๆอันไหนชมเชยผมก็ชมเชยจริงคู่ที่4ก้องเมืองไทยสิทธิ์กำนันจีรวัตร3ยกตัดสินอย่างนี้ก็เข้าทางมวยเก๋ากระดูกดีอย่างยอดขุนทัพ JND พัทลุงเป็นฝ่ายชนะนะครับ ราคาโคตรจะเสียวหน่อยต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ